ไป
ไม่ได้ปิ้งไก่ใหญ่เบิดแหละ
โอ้ยยังถามหาปิ้งไก่ใหญ่
ยังบ่ป้อนข่อย
โอ้ยบ่ป้อน
ร้อยอย่าสิว่ามึงขึ้นรถมึงกินข้าวสามเถื่อร้อย
จังนี้มาฮอดเฮือน
ก็สี่สองสามเถื่อ
สี่สอง
มึงดูพี่น้องมันมาขายหนะหาว่าขึ้นรถบ่ป้อนข้าวก่อน
บ่บอกเลข42
เดี๋ยวเบิ่งขึ้นรถน่ะ
กินกับ
ขาไปน่ะเถื่อนึงอีใหญ่ขามาน่ะสอง
กินกับปิ้งไก่ใหญ่ไม่ใช่ไก่ใหญ่ก็ขึ้นนี่เล็ก
หมดแล้ว
อ๋อ
ว้าย
จะมันจะคน
กินกิน
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
บอส
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ในใส่พากินกับตำบักถั่วนะเฮ้ย
ถ้าคำอีก
ตรงนี้
ใส่พาเห็ด สบายดีท่านผู้ชม
อ้าว ปลารอนเป่าแห้งผู้
ป้าดำคือบ่อยากไปเล่นชวนน้ำนะ
กินข้าวกันพี่น้อง
โอ้ย ป้าดำไปเล่นวางเวียงเวียงจันทน์ผู้
อาดามสบาย
เทพเอาพี่ใหญ่ไปขู่น่ะ
ป้าดำเอาให้ร้านหน่อย
เอามา
เอาตัวใด
เรียน
เอาปลาตัวใดปลาอันนี้
เอาตับ
มันบ่แม่นตับลูก
เน้นคนไพ่เด้
ยังจ้ะ
มันอูดคนไพ่โพดแม่ข่ากันนะ
อย่าไปแม่
นี่
มื้อนี้นะพอมาหาบแล้วบ่เห็นนี่
หาผู้ชิ้นมือส่งเนาะ
เมื่อบอก
สบายดีพี่น้อง
ลุงหิวจังว่าเอาอยากไปปักซองมาเอิญ
มึงไปซื่อ
ไปไปมาก็ติ้งคิงบ่ได้ก็บ่ได้นี่
ลุงหิวบ่ได้ไปซ้ำ
เดี๋ยวกิน
เมื่อโลด
กินมันหอปัง
มื้ออื่นเช้านะเมื่อลูก
ไปไปลุงกินหน่อยนะปลาน่ะ รอจานมา
อาจารย์มาเบียงแม่ให้ลุงเลยลูก
แล้วเราเป็นกินเงิน
กลับไปกินบ่
อย่าอยากเลย กินปลาเค็งคำดีกว่า
อืมเผ็ด แจ่วเผ็ด
ให้ตั้งถั่วนะคือเพชรแท้
แม่นว่า บ่ดังคือตำเผ็ดแต่เนาะลอย
พอดีแล้วทำนี่หน่อย
ละเพียงก็ละกานะบอก
ไม่ได้แบ่งละ
แบ่ง
ไปกินน้ำบ่ผ่านมันนะซื่อๆจะได้ปลาได้กู
มันกินนะ แม่ปฏิคือมันถือบดมาแต่ปากช่อง
ลาปลายังจนผ่านเลย
ลาปลานะเขาเจ้าเฮ็ด เอาไปนั่งลำ
โอ้ย
ลาเป็ดลาไก่เรียก ลา
คำว่าควนมันคำว่าแกงเป็ดแกงไก่ก็เป็นควนไฟอยู่
มันทางนั้นเขา
ไปไม่หมอ
มันค่ะ ทำไมมันเป็นกระเพาะน่ะพิษ
มันมีอันจองย่าง
นี่มันแซ่บตลาดเป็ดอะไรเฮ้ย
บ่ได้กินน้ำซ้ำนั่นแหละปลาแม่มา
กับแกงไก่
ละเป็นละไก่ ละละ
กูใส่แป้งนัวไปลายนี่นี่บางคนมันยังแซ่บนะ
บอกเขาเจ้าขวดเขาเจ้า
น้องกินยัง
เองบ่ได้ใส่
ครับ กินนั่นแหละ ปลาเค็งมีตะกร้า
ถือผักขาวพร้อม
ลุงมินยังมาม่าบ่สั่นพอว่าย่างวะ
ยามมาเอ้ยให้ช่วยเอ้ยก่อนน้ำ
เอาขางเขา
ก็คือ
มันบ่เป็นหยังดอกป้า
ผักนะคะ
เราอะ เอาอยู่พี่เอ้ยว่าสั่นบ่ต้องเมื่อดอก อยากสมโนครัวเหรอ เอาสมโนครัวมาพอกนี่
อย่างกับหมาก อยากให้ทำแบบนั้น
จะได้เป็นอิสระสักที
หนูชอบ
ช่วงนี้
อย่าเมื่อยก
เออ
อืม
เอา
ยกเขาเองเลย
แล้วแล้ว
ลูกเองใหญ่ละ
แล้วเลยบัดนี้
เอง
อยู่เมื่อแล้วมันอยู่พี่โหลด จนหายใจสิบ่ออกขับ
ตาเซ็งทางเนี่ย
จะหาอย่าง
อยากได้หยัง
หายังไงอยู่
ไปเลยแหละบ่มีกลางเลย
ของนาง นางไปหาแล้วนี่
ลิ้นหมูเนาะ นี่ก็
มันเจ็บสองขาเนี่ย
ปิ้งปลารสกับปิ้งปลาเค็งพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ปวดมายังเศร้าอยู่ แต่มันโหลด
กินอะไรไปจอมเออสู้อ่ะ
ไปไม่ทำให้แล้ว
อืม
แล้วอย่างหน้าเนี่ย
เอามาเลย
ก็นอนบ้านแล้ว
เป็นแต่พี่อาจนะ
อุ้ยย่างเมื่อชวนเขาก็มาเมื่อเช้า ปวกกิน มาแก้เสือให้อีแม่เบิ่ง มันไปขุดปวกแล้ว
คุณโพนค่ะ
กินบ่
กินแล้ว
กินแต่เนาะ
เนี่ย มันบ่แซ่บเขาเจ้าสิเฮ็ดขายบ่เฮ้ย
หวานบ่
ขามาละย่างเมื่อขามาละย่างขามา
บุรีเขาลูกมาส่ง ดาวมาส่ง
ความสบายเนาะ
อืม
บ่เที่ยว
อืม
ใส่เขียวอีกเลย แล้วก็หนึ่งเขากินอยู่เฮือนบ่พี่อ่ะ
ยับเขาใกล้ๆนี่ติจังถึงตำหมกถั่ว ยับเขา
ใครแต่ว่านอนบ้านนอนนาก็มีไผหมดเนาะ
นี่นะ ยับเขา เออ
สบาย นอนนาก็ส่ำนอนบ้าน
อืมเถียงหน้าก็ตั้งหลายหลัง
เออมันเป็นบ้านเลย
อืม
นอนบ้านหมด
ที่ราชนานาครับครับ
อืม เอาไปเข็มนอน
สองผัวเมียลูกน้อย
อืม
ตั้งแต่ลูกน้อยมานอนแล้วอยู่เนาะ
ก็สิ อยู่กับเด็กน้อยหมื้นั่นแหละ
สองคนบ่ลูกนะ
อืม กินดีดกับอีก
อันนั้นนี่
อีเนยบ่
เอาแท่งเลยไปบ่แม่
ใช่
จุ๊บบ่เห็นเหรอ
ส่วนพอเล่นน้ำแล้วแต่
นู่นเลยถ้วยทองว่ะ
ป่า
อันตะกี้น่ะเป็นเหมือนโพสรูป <laughs> เออไปกันนี่ว่าโพสเอาโพสเอาสัน
นี่นะ
แล้วที่จะมาสิโพสยังน่ะล่ะไม่ง่ายโพส
นี่มาตั้งมองวางนี่
ของแม่ยังบ่คือข้าวได้เนาะ
ตั้งวางมันจัง
นั่งรออยู่บ่ได้
เอามาบ่ได้ก็ได้เนาะ
เอาขึ้น
อืมก็อันนี้ก็ไม่เก้า
กินข้าวแรงมาใส่น้ำได้ร้อย
ไอ้เทนน่ะปั้นคุ้ยเป็นเหมือนได
เอายังไป
เรียนมัน แม่เห็นไหมควายหนูอ่ะเหมือนในตู้เลย
ตะกี้มันถาผิดเนาะเราปั่นขนมกล้วยขาย ใส่สี
เปล่าเลยลูก
แม่ตะเพชร
เปล่า
หมอง
ตัดอัน
โทรศัพท์
นอน
ตัดสาเหตุแล้วอย่างกี่ขัน
จะเลย
หมองนอน
โทรศัพท์จะ
มันเป็นคนตัดสาเหตุแล้วกี่ขันนะ
อืม
อืม ของสละ แม่ว่า
ลูกสี่ลูกหาคนขี้ขลาดผู้เดียว
อืม บ่
นะคะ
ตัดใส่เป็นคนตัดสาเหตุนะ คือว่าแล้วผู้สาวมันตะกี้จะเสียยังวะมีแนวเห็ด
นูก็อีอ้วนกับผู้เดียวได้ตัก
ว่าง่าย
นูก็อีอ้วนกับคนเดียวได้ตัก
ว่าคำหนึ่งก็บ่อยากลูก
เสียบบ่ลอย
ต่อไปบ่มีคนเจ้าของตัดแล้วบัดนี้
อืม
มีแต่หมอ
มีแต่หมอพยาบาล
พยาบาลก็ตา หัวหน้า ขอฟังตามมา
แต่แล้วมันยังคือมันยังมาให้พังอยู่เฮือนอยู่เนาะ ใส่แห่
อ่ะเอาบ่จะเอามาจะกินก็ได้
อืม
เอาก็ต้องเอามาแล้วเฮ้ยแห่ลูกหมอน
ไปทิมเนาะ
เออ
โอเคเด้
มาเฮ็ดคือฮิตคือคองเพิ่นนั่นแหละเฮ้ย เขาเจ้าพาดังไผใส่กระดัง
ทางขาเนื้อแบบพังอยู่กันได้ทางขึ้น
มันใส่กี่ว่าขึ้น
นั่นล่ะ
ฟังจะได้ทางขึ้น
แซ่บอะไรพี่น้อง
ดังไฟใช้
มันได้ปลาเค็งก็ได้
ว่าบริดังนี่แหละนี่นะ บ่ได้พิษกับพิษ
แซ่บแซ่บ
พายมันกลุ่ม
บางขายพันเลิกๆแขวจังน่านออกน่านคุ้ย
มิ่นเนี่ยมันเลิก กันไดเที่ยงแล้วบ่ ดังไผมีแต่ฝนตก
มันก็สิเลิกแล้วยามพ้น ยามแล้งบางทีเจ้าคันบ่ตื่น
อืม
ดินกระเดง
ไม่ได้ว่าอีแค่นั้นอยู่ไพ่พิษเหรอ พิษมันนั่นเนี่ย มันมาอยู่ในมุงเฮือนใหญ่มันก็โอ้ยว่าซั่นบ่มีบ่อึดภูเขา เออเนาะว่ะ มันเอาอีกเด้อว่ะ แม่นนะเลย อยู่พิษเลยก็แม่นอยู่นี่แต่มันก็ใกล้ประเม่งแน่ เขาไม่เท่าตั้งไม่เท่าตั้งแล้วอยู่เป็นหมู่เขาก็คือทึ่งแหละ พวกเขาเจ้า
ขนมเลยเหรอ พวกขนมฮอน
พอกันน้ำมันมาแล้ว
มืดแล้วหมู่กลางคืน
เออ อันนั้นว่า
ก็จะบ่เคย
มีแต่พี่น้องทั้งผีไปกันบ่มีอยู่แล้วเลยยังวะ
ก็จะบ่เคยก็จะบ่เคยงานกลางก็จะว่า
โอ้
แต่ผูกแขนกันยังบ่เคยได้
มันต้องดูแบบโซเจ๊
โอ้
ไม่รู้ที่จะบ่มี
อยู่บ้านก็บ่เคย
ในลูกออกมาก็จะ ออกแต่พื้นแต่ไพ่ก็จะบ่เคยผูกคอต่อแขน
อืม
บ่เคยอยู่บ้านก็บ่เคย
กระลำแต่ว่าเนาะ
บ้านเฮามาจากกรุงเทพเนาะ ไปผ่าตัดมาแล้วลูกผูกได้
อือ อือ อือ
หับขวัญ
คนเสีย เพราะฉะนั้นลูกเราอย่างนี้ละคุณ
บ่เคย บ่เคยก็จะว่า
นี่แหละต้องแพงพ่อแพงแม่ เจ้าจงพ่อแพงพ่อแพงแม่เจ้า เมื่อมืออื่นโลด โอเค
เมื่อบ่ เมื่อบ่
พ่อแม่บ่ได้คอยเลี้ยงบ่ลอย
ว่าอุ้มท้องมากเด้
บ่
เบ่ง
อันนั้นแม่เกิด
เจ้าต้องเงินอยู่ให้ข่อยใช้ก่อนนะ
อันนี้แม่เลี้ยง
ให้มันคุ้มก่อน
โอ้ยตายแล้วก็
ต้องอยู่กับน้องก่อน
เบื่อแท้มันจะอยู่เฮือนเด้ โอ้ประเทศแสนเดียว
กินเอาไว้
ต้องอยู่กับน้องเป็นซีก่อน
ไปลาพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้านะฝากเบิ่งฝากเติมในเด้อจ้า
บ๊ายบาย
ฝากซ่องทำไมล่ะ
เอาขึ้นมา
ลุงหลัด ลุงหลัดจะซื้อน้ำมาให้ประเทศอยู่ตอนน่ะเงิน700,000